แอปวันนี้เราจะมาเล่นปลักอิน FusRoDah อย่างแรกที่เราต้องทำนะฮะ คือหยิบเนื้อหมูเอ้ยหยิบเนื้อหมูเฮ้ยไม่ใช่ อย่างแรกเราต้องพิมพ์นะครับ FusRoDah นะครับ ครับ F U S R O D A H อ๋ออย่า fail fail ครับ Fus FusRoDah ต้องอย่างนี้ฮะ เมื่อกี้เกิดอาการ fail นะ นี่นะฮะหมูตกไปก็ไปอยู่ในนี้นะ แต่แต่ผมจะแจกปลั๊กอินไปให้นะครับ FusRoDah ของที่ผมใช้ก็จะมีสามแบบมี FUD มี FUD low FUD ดูนะ FUD กับ FUD low ลูกหมูตัวนี้มันแตกต่างช่างเฉยแต่ถ้าเป็น FUD FUD low ล่ะ อันนี้เขาจะเป็น เจอ FusRoDah หมูเยอะๆอย่างนี้นะฮะเราต้องทำการ FusRoDah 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 เนี่ยฮะ หมูมันเยอะจริงๆฮะไม่รู้ใครเสกมา ผมก็เลยอัดคลิปนี้แล้วกันมาเล่นปลักอิน FusRoDah มันช่างหนุกหนานเหลือเกิน อันนี้จะเป็นแบบพื้นที่ทำอะไรก็ได้นะของแอดมินเอาไปทำเล่นๆส่วนอันนี้ไว้เฉพาะ member นะให้ตอบคำถามกัน ก็จะได้เพชรเป็นรางวัลนะนี่ฮะก็จะเป็นนี้ นี่นะฮะอ่ะเป็นนี้อึ๊บเข้าไปต้องไปทางด้านหลังเดี๋ยวอ้อมไปทางด้านหลัง นี่ แล้วเราถ้าแบบคนไหนแพ้ไอ้มันจะบางทีก็ใช้วิธีนี้ FusRoDah เล่นๆนะแบบแกล้งแกล้งพวก member นะฮะเองก็ต้อง FusRoDah ใหม่อีกรอบ มันช่างหนุกหนานเหลือเกินในการ FusRoDah ลูคิงหมูปู FusRoDah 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 อ่ะยังมีหมูอีกเยอะที่ยังไม่ได้โดน FusRoDah FusRoDah ปัก อ่า ผมจะทำการ FusRoDah ฝั่งนี้ดีกว่า จึ๊บ FusRoDah อ่ะ FusRoDah ทำได้หลายแบบนะลองเอาเรือมาดิ นี่ฮะเรือหนึ่งใบ ขี่เข้าไป แล้วดูนะฮะแล้วเราจะทำการ FusRoDah นี่นะ FusRoDah ทำได้หลายแบบให้เรือปิวได้ FusRoDah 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 เป็นเครื่องบินขนาดเล่นก็ได้ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ